ดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะสิ้นปีแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้ค่ะคุณครูจะทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ คำนี้ค่ะ หอ มอ อู หมู สะกดตรงมาตราเลยนะคะ หอมออู หมูนะคะ เดี๋ยวคุณครูใช้ปากกาสีดำ หอ มอ อู หมู อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ กอกา ต่อไปค่ะ วัว วอ สระอัว วอ วัว วัว สระอัวนะคะ ไม่ใช่วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นวัวอยู่ในแม่ กอกาเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่แม่เกิลนะคะ ต่อไปคำว่ารุ้ง รอ อุ งอรุงโท รุ้งนะคะ งองูสะกดอยู่ในแม่ กงค่ะ ต่อไปน้อง นอ อ งอ นอง โท น้อง งองูสะกด แม่ กงนะคะ ต่อไปคำว่า ใบเตย สะกดว่า บอไอ ใบ ตอเอยอเตย มีสองคำนะคะ ใบอยู่ในแม่ กอกาไม่มีตัวสะกดค่ะ ส่วนคำว่าเตยอยู่ในแม่เกยค่ะ ตอเอยอเตย ยอยักษ์สะกดแม่เกยนะคะ ต่อไปค่ะ อร่อย ออะอะ ออกเสียงสระอะกึ่งเสียงนะคะ เรียกว่าไม่ปะวิสัญชนีหรือว่าไม่ใส่สระอะ ออกเสียงอะกึ่งเสียง อร่อย ร่อย ครูเขียนคำอ่านให้นะคะ หอรออยอร่อย เอกร่อย อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ อะ อยู่ในแม่กอกานะคะ ส่วนคำว่าร่อย ยอยักษ์สะกดค่ะ อยู่ในแม่เกยค่ะ ต่อไป มะพร้าว มอ อะ มะ พร้าว พอรออาวอพราวโทพร้าว วอแหวนสะกดนะคะ อยู่ในแม่เกลนะคะ กอเอวอเกล ต่อไปเที่ยว ทอ ทอ เอีย วอเทียวเอกเที่ยวนะคะ วอแหวนสะกดอยู่ในแม่ กอเอวอเกลเหมือนกัน ต่อไปค่ะเด็กๆจะเป็นคำที่ไม่ตรงมาตราแล้วนะคะ ขอขีดด้วยปากกาสีแดง ค่ะ ด้านบนตรงมาตราง่ายมากค่ะ เห็นตัวสะกดค่ะ เช่น งองูสะกดก็แม่กง ต่อเต่าสะกดแม่เกยวอแหวนสะกดแม่เกลนะคะ แต่ตรงนี้ค่ะ วอวัววัว ไม่ใช่วอแหวนสะกดนะ เด็กๆต้องสะกดคำก่อนนะคะ วอวัววัว เป็นสระอัวนะ วอแหวนบวก วอแหวนบวกสระอัวอย่างนี้นะคะ วออัววัว ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แม่เกลนะ เป็นแม่กอกา ต้องดูให้ดีนะคะ ว่าเป็นตัวสะกดหรือเป็นสระหรือเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปไม่ตรงมาตราบ้าง อาหาร ออาอา หออานอ หารนะคะ ออาอา หออานอหาร นอหนูสะกดแม่ กลค่ะ ต่อไปค่ะน้ำ นออำนำโทน้ำนะคะ เขียนว่าน้ำอ่านว่าน้ำเด็กๆจำไว้นะคะต่อไปคำว่าตาลตออานอตาลตออานอตาลน้ำตาลแม่ กลค่ะ แม่กลจำได้ไหมคะ นี่คือแม่กลนะแม่กลจำได้ไหมว่า ตัวสะกดมีตัวอะไรบ้าง ตัวสะกดมาตราในแม่กลอย่าสับสนหกตัวจำได้มี นอเนนลอลิงรอเรือพายไป นอนุไซยอหญิงไทย ลอจุลาเดินเวียนวนปืนกลและรถยนต์จำได้ไหมคะ อ้าวต่อไปค่ะเมฆค่ะสะกดยังไงคะ มอเอกอเมฆแม่ กกค่ะกอไก่สองตัว สุนัข นอ อะกอนักแม่กกค่ะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกา เด็กๆจะได้แยกได้อ่ะสีม่วงบ้าง มาตราแม่กกค่ะตัวสะกดมีอะไรบ้าง มาตราแม่กกมาตราแม่กกไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานสรานสุขใจสรานสุขใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหกเมฆโรคโชคเมฆโรคโชครถสะกดด้วยแม่กกรถสะกดด้วยแม่กกมีสี่ตัวมีสี่ตัวไปค่ะเด็กๆยีราฟนะคะเป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะถ้าเขียนเขียนว่ารออาบอตามรูปของมันนะคะแต่เราสะกดว่ายีราฟ ราบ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  ยีราฟนะคะยีราฟใบไม้สะกดก็แม่ กบนะคะเด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะไม่มีไม้โทแต่ตรงอ่านนะคะอ่านไม้โทด้วยยีราฟยีราฟอ่านตามภาษาอังกฤษนะคะต่อไปรูปภาพ มีสองคำเลยคำนี้นะคะ รอ อูบอรูปพออาบอภาพรูปภาพนะคะอยู่ในมาตราแม่กบเช่นกันนะคะต่อไปสองคำสุดท้ายค่ะคำว่าบาทนะคะบาทบอ อาดอบาทดอเด็กสะกดอยู่ในแม่กดค่ะ แล้วก็พุทธค่ะพุทธ พออุดอพุทธดอเด็กสะกดก็อยู่ในมาตราแม่กดนะคะอ่าเมื่อกี้ลืมไปค่ะเด็กๆอ่ามาดูมาตราแม่กบนะคะ มาตราแม่กบมีคำมีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะให้เด็กๆจำว่ามีลาบรูปภาพยีราฟ อ่ะเริ่มแรกเลยนะคะมีลาบพอสำเภาค่ะ รูปเห็นไหมคะรูปปอปา ภาพพอพานมีลาบรูปภาพยีราฟฟอฟันค่ะแล้วก็บอใบไม้ค่ะมีทั้งหมดห้าตัวนะคะมีพอสำเภาปอปาพอพานฟอฟันแล้วก็บอใบไม้ค่ะส่วนมาตรากดนะคะมาตรากดคือตัวสะกดมีเยอะมากเด็กๆต้องฝึกจำเอานะคะดูจากในหนังสือก็ได้ค่ะตัวสะกดมีเยอะมากถ้าร้องเพลงนะคะก็ร้องเพลงที่คุณครูเปิดให้นะคะ แต่ว่าคุณครูก็จำไม่ได้เพราะเพลงยาวมากเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเขียนตัวสะกดของแม่กดให้อีกหนึ่งรอบนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ จอจานค่ะ ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เท่า ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอบอฤษี สอเสือ เป็นไงคะ เยอะมากไหม เยอะมากเด็กๆต้องจำนะคะ ไม่งั้นเด็กๆก็จำค่ะ มาตราตัวสะกดค่ะ จำสามแม่นี้ค่ะเด็กๆ จำสามแม่นี้ให้ได้ค่ะ ส่วนตัวสะกดที่เหลือคือแม่กดนั่นเองค่ะ เพราะว่าจำแม่กดไม่ได้เยอะเกินก็จำสามแม่นี้ให้ได้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไว้แค่นี้นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมฝึกอ่านคำศัพท์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ